ศูนย์วิจัยเครื่องจักรกลเกษตรและวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวมหาวิทยาลัยขอนแก่น กับการมีส่วนร่วมสนับสนุนการพัฒนาเครื่องเกี่ยวนวดข้าวไทย ข้าวเป็นพืชที่มีความสำคัญมากที่สุดของประเทศไทย ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยปลูกข้าวประมาณปีละ 62-67 ล้านไร่ โดยมีผลผลิตรวมปีละประมาณ 22-30 ล้านตันข้าวเปลือก ซึ่งประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก การเก็บเกี่ยวข้าวในปัจจุบันนิยมใช้เครื่องเกี่ยวนวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง เครื่องเกี่ยวนวดใช้งานในปัจจุบันมีมากกว่า 10,000 เครื่อง ส่วนใหญ่เป็นเครื่องที่ผลิตในประเทศ และคาดว่าในระยะอันใกล้ การเก็บเกี่ยวข้าวจะดำเนินการโดยใช้เครื่องเกี่ยวนวดเกือบทั้งหมด ทั้งนี้เพราะการใช้เครื่องเกี่ยวนวดอย่างเหมาะสม จะช่วยลดความสูญเสีย เพิ่มคุณภาพข้าวเปลือก และลดต้นทุนการผลิต ผู้ผลิตเครื่องเกี่ยวนวดข้าวในประเทศบางราย สามารถจำหน่ายเครื่องที่ผลิตไปยังต่างประเทศ และมีแนวโน้มที่จะมีการส่งออกเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าการใช้เครื่องเกี่ยวนวดข้าวมีประโยชน์หลายประการ แต่หากมีการพัฒนาและปรับปรุง ให้เครื่องเกี่ยวนวดข้าวมีสมรรถนะด้านความสูญเสีย ในการเก็บเกี่ยวที่ลดน้อยลงไปอีก ก็จะช่วยให้ผลผลิตของประเทศเพิ่มมากขึ้น และหากมีการพัฒนาด้านอื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย ก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพและโอกาสในการส่งออก ไปจำหน่ายยังต่างประเทศให้มากขึ้นอีกด้วย ศูนย์วิจัยเครื่องจักรกลเกษตรและวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการพัฒนาเครื่องเกี่ยวนวดข้าวไทย โดยสังเขปดังนี้ การประกวดเครื่องเกี่ยวนวดข้าว เพื่อรณรงค์ให้มีการพัฒนาสมรรถนะของเครื่องเกี่ยวนวดข้าว ให้มีความสูญเสียไม่เกิน3%ซึ่งดำเนินการทั้งการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี โดยดำเนินการในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ณ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด และการเก็บเกี่ยวข้าวนาปรัง โดยดำเนินการณอำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร การตรวจรับรองสมรรถนะด้านความสูญเสียของเครื่องเกี่ยวนวดข้าว ซึ่งดำเนินการในขณะที่เครื่องเกี่ยวนวดข้าวปฏิบัติงานจริง เพื่อออกใบรับรองให้แก่เครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่มีความสูญเสียไม่เกิน3%นอกจากนี้แล้วยังมีการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาเครื่องเกี่ยวนวดข้าวไทย โดยทำการศึกษาปัจจัยการออกแบบอุปกรณ์ต่างๆ และปัจจัยการทำงานที่มีผลต่อความสูญเสีย